เอาละค่ะมาที่อีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่เรียกว่าตอนนี้ฮอตเหลือเกินจริงๆนะคะกับหนุ่มโหนธนากรนั่นเองตอนนี้เนี่ยมีละครนะคะให้เราได้ติดตามกันอยู่คู่ซ่ารสแซ่บนะคะแล้วก็อีกหลายๆเรื่องเลยทีเดียวนะคะที่จ่อคิวให้ได้ติดตามกันอยู่นะคะแต่ว่าแอบได้ยินมาค่ะว่านอกเหนือจากความสำเร็จนะคะทางหน้าจอแล้วตอนนี้ค่ะหนุ่มโหนของเราเนี่ยเขาแอบวางแผนไว้ว่าอยากจะลองหันมาทำงานเบื้องหลังดูบ้างเหมือนกันนะคะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะอยากจะมาอยู่เบื้องหลังแสดงว่าเป็นคนมีความสามารถหลากหลายจริงๆจะเป็นยังไงบ้างนะคะไปฟังจากปากของเจ้าตัวกันดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ เออ
เพราะอยากทำบริษัท production ทุกอย่างหนังโฆษณาละครทุกอย่างครับรายการอยากทำอยากทำก่อนเรียนผมชอบก่อนแล้วก็เรียนแล้วพอพอเรียนปุ๊บมันเหมือนมันมีพลังอะไรบางอย่างอะอยากทำจริงความฝันอยากทำผู้กำกับอยากเป็นผู้กำกับคีชอบ create อะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนเวลาอย่างเช่นอ่านหนังสือหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยสมมติอ่านหนังสือปกติคนก็จะอ่านและคิดตาม แต่ผมอ่านประมาณสามคำผมคิด ผมอ่านต่อสามคำผมคิด คิดภาพ ผมขโมยวิชาผู้กำกับทุกคนเลย ขโมยวิชาตอนเขาจะเปลี่ยนเซตตอนเขาจะเปลี่ยนฉากดูวิธีคิดของแต่ละคนอะไรเงี้ย ขโมยวิชา
อ๋อ
อือหือเรียกว่ามีพรสวรรค์ที่ชัดเจนมากๆอย่างที่บอกนะคะว่าเวลาทำงานอยู่เบื้องหน้าเนี่ยแต่แอบสังเกตการทำงานของคนเบื้องหลังมาตลอดเพราะฉะนั้นเห็นแววแบบนี้แล้วนะคะเชื่อว่าในอนาคตกับสิ่งที่ตั้งใจไว้กับการทำงาน
ใช่ อ่า
organize ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาละครหรืออะไรก็แล้วแต่ในวงการนะคะหนุ่มโหนต้องทำได้ดีอย่างแน่นอนค่ะ
อืม ใช่แล้วเพราะฉะนั้นก็ติดตามผลงานกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ว้าว